สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หาอะไรดูเพลินๆระหว่างกินข้าวกันกับคลิปนี้นะครับ
อ่า
โอเคนี่นะฮะ
อ่า
ก็เดี๋ยววันนี้เราเอ้ย
อ่า
หุบบ้างก็ได้ไม่ต้องอ้าเดี๋ยววันนี้ให้ทุกคนมาแข่งเกม
สู้ปลา
อะไรวะ
ไม่ใช่
มันมันโอ้ยที่ตอบฟรี
กูถนัดขวา
ตู้ปลา
ชื่อเกมภาษาไทยมันดิ้นได้ก็เดี๋ยว ให้ออกมาเล่นทีละคนมีโจทย์ง่ายๆเลยแค่ทายโจทย์ว่าภาษาไทยสี่พยางค์คำนี้คือคำว่าอะไรตอบถูกเอาไปเลยรางวัล
อ๋อ
มีมีภาษาอังกฤษไหมพี่ชายหนูอยากแบบอยาก
ไม่ไม่เอา ภาษาอังกฤษเอาภาษาอังกฤษเลยเหรอ
Orange
ส้ม
ฟันฟัน
เอ้ย
ยอดถูกแล้วถูกตอบถูกแล้วตอบถูกมากเลย
นั่นรถมึงใช่ไหม ตอบรถแม่งเลย ยกตัวอย่างเช่นพายุใต้ฝุ่นเดี๋ยวอีกสี่คนเนี่ยลงไปนอน
นอน
แล้วถือโจทย์คำคนละคำคนนึงถือพาคนนึงถือยุคนนึงถือใต้คนนึงถือฝุ่น
อืม
แล้วก็
แล้วก็นอนเรียงกัน
คละสลับกันด้วยคำไม่ตรงอาจจะเป็นยุพาใต้ฝุ่น
อ่ายุพา
ฝุ่นพาใต้ยุอะไรอย่างนี้อ่ะปุ๊บนอนเสร็จอีกคนมาเล่นเนี่ยจะต้องใส่หมวกอันนี้
เออ ใส่หมวก
ปุ๊บอีกคนที่เหลือสี่คนนอน
มาดูงานเหรอครับ มาดูงานเหรอครับ
ใช่ครับมามาตรวจ
โอ้ตรงนู้นตรงเฮ้ยตรงตรงนู้น
ลองลองดูตรงนู้นหน่อย
ตรงนู้นก็เบื้องร้าวอ่ะพี่เปล่าเพราะว่าเวลาฝนตก
ผมแปะสติ๊กเกอร์ไว้แล้วก็เดี๋ยวแจ้งคนกันเอ้ย
ได้อะพี่ เฮียอะไรเฮียเหมือนจริงด้วยใส่ชุดนี้เลยเออเหมือนจริงนะต้องใส่ชุดนี้แหละ
เกม สู้กับแดดต้องมาสู้กับพวกมึงเนี่ย
โอ้ย
อ่ะใส่นี้ปุ๊บที่เหลือนอนนะหันหัวไปทางนี้หันเท้าไปทางนู้นสมมติเดย์เล่นคนแรกเดย์เลือกดูได้แค่สามคำ
โอเคได้เข้าใจแล้ว
แล้วตอบ
อ่าได้
สมมติได้คำโชคดีมันเรียงต่อกันก็ตอบมาตามนี้เดี๋ยวไปเริ่มอ่ะ
เล่นต่อค่ะมา
ไป
ไป โอเคมา
ใครก่อน
คนแรกใครจะออกมาเล่นก่อนครับ
หัวข้าวเล่นก่อนเลยเหรอ
อ่าโอเค
ก่อนเลยผู้หญิงคนเดียวด้วย
โอ้
โอเค
คนแรกเลย
โอเคข้าวเล่นที่เหลือสี่คนไปนอนครับ
ลูกนี้เราไม่น่าจะเลิกตั้งแต่แรก
กูว่าแหละ
รู้งี้ผม
เนี่ยกูเครียดเลย
ผมไม่อยากมาบำบัดเลยพี่รู้งี้เราน่าจะเลิกกันตั้งแต่
แม่กูคงเครียดมากเรื่องเรื่อง
ตอน แม่ผมบอกให้บอกให้เลิกก็ผมก็ไม่ยอมแต่เดี๋ยวเราก็ได้ได้ออกแล้วมั้งใช่ไหมดีอะไรหลายอย่าง
โอ้ย สามเดือนสามเดือนสามเดือน
อืมเดี๋ยวต้องบำเพ็ญ
นี่นี่
โอ้ย อยู่ในเกม
อ๋อ
เอาวางไว้ที่ผักคว่ำไว้ก่อน
หมอครับแปะเจลลดไข้ไม่หาย
ครับ เป็นไข้ครับเป็นไข้ครับ
ไข้ ไข้
เป็นไข้เหรอครับ เป็นไข้เหรอ
เฮ้ย เล่นแล้วเหรอ
เล่นยัง
ยังยังพี่เขาเป็นห่วงนอนนอนนอน คนแรกจะดูคำของใครก่อน อ่ะไตไปเดินไป
โอ้
โอเค เตรียมดูคำไต่นะไม่จำเป็นไม่ต้องก้มก็ได้ไตเปิดคำ โอเคอ่ะหนึ่งสองสามดู
ต่อไป
จมูกทำอะไร จมูก
ฮะ
จมูก
อุดจมูกทำไมทำไม
มึงไม่ต้องก้มลงมาดูก็ได้ว่ากูทำอะไร
ก็เป็น ก็เป็น
มาได้แล้วคำหนึ่ง
ต่อไปดูใคร
พี่เดย์
อ่ะพี่เดย์บอกเปิดค่อยเปิด
ทำไมใกล้ โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย อะไร
ตกใจนะโอ้
อ๋อ
โอ้ย
โอ้โห
เปิด
โอ้ย เอ้ย
เห็นยัง
ดูโอ้โห
เห็นยัง เห็นยังคำว่าอะไร
เศษ
ฮะ
เศษ
อ่าได้คำว่าอะไรแล้ว
มะเศษ
อ่าโอเคเติมเติมน้ำเติมน้ำ
อะไรวะ
โอเคได้สองคำแล้วคราวนี้มีโอกาสได้ดูคนสุดท้าย
พี่เฟรม
ดูใครพี่เฟรมอ่าโอเคเดินมา
พี่เฟรม
แม่งเล่นไล่เลยนี่หว่า
อะไรนะครับ
พร้อมยังหนึ่งสองสามเปิดคนสุดท้าย เห็นไหม
เห็นแล้ว
เห็นยัง
หาคำว่าหาเอ้ยหนูรู้แล้ว
อ่า
มหาเศรษฐี
ถ้าคำนี้เป็นถีถูกนะครับหนึ่งสองสามเฉลยมหาเศรษฐีครับถูกต้องครับเอ้ย ถูกครับรับรางวัลไปสองร้อยบาทครับ
เย
อันนี้ครั้บให้ซ้อมก่อนรอบหนึ่งเดี๋ยวเราจะเล่นจริงกันแล้ว
เอา
ล้อเล่นอ่ะอ่ะตัวที่สองพี่เดย์ไปที่เหลือไปนอน
เออ
พี่พี่ไหนสองร้อยอ่ะสองร้อยอ่ะ
เออให้ให้ตังค์เขาอ่ะ
เออเดี๋ยวรวมคะแนนให้ตอนท้ายคลิปเอออ่ะเชิญ
เป็นหลักฐานด้วยนะกล้อง
แล้วตอนท้ายคลิปถ่ายเลยนะถ่าย
เออ
ถ่ายด้วยตอนให้ใช่
ตังอ่ะถ่ายไว้
ไปไปเชิญไปนอนเชิญไปนอน อ่ะพี่เดย์
อืม
สี่พยางค์ดูได้สามคนคนแรกดูใคร
สายสุด
สายสุดดูโฟกไปโอเคเปิดเปิดเรียบร้อยดู เจอยัง เจอยัง
ไปไหนวะ
นี่ไง
ไอ้เหี้ยเออเจอแล้วไอ้ห่า
เจอยังอะไร
เจอแล้วเจอแล้วได้แล้ว
อ่ะโอเคมา
เล
ต่อไปใคร
เนี่ยไอ้เฟรมนี่แหละ
โอเค
ไหลขวาด้วย
คนที่สองเปิด
ไปแล้วไปแล้ว
อะไร
อุ้ย
เจอยัง
เจ็บ เจ็บหัว
ฮะ
โอเคคนสุดท้ายเอาใครเอาใคร
ข้าวดีกว่า ข้าวดีกว่า
เหรอ อ่ะยังยัง
เอา
ยัง
เอาไม่บอกละ
ก็บอกเดินหน้านิดนึง
อ๋อเดินหน้าเดิน
อ่ะเปิด
เปิดแล้ว
เริ่ม ได้ยังเห็นยัง
เห็นแล้ว
โอเคมาครบสามคำแล้ว
ไอ้เหี้ยกำไม่ยากจังวะ
ได้คำว่าอะไรบ้าง
โต
โต
ทะเล
ทะ เล
ทะเลโต
ทะเลโตสี่พยางค์ครับ
อ๋อมันมีอีกพยางค์หนึ่งขาดพยางค์หนึ่งใช่ไหม
ใช่
เอาไปดูก่อน
ไม่ตอบไม่ไม่ไม่มีแล้ว
โอ้โหตกแดงไม่เห็น
วิ่งเลยหมดตอบไม่ได้โตทะเล
เออ
อีกขาดอีกคำครับสี่พยางค์ตอบว่า
มาโตทะเลมาโตทะเลว่ามาเด็กไง
อ่า
อายุกำลัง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 เที่ยวกันโต
อ่า อ่า
เออบ้านอยู่ใกล้ชายหาด
เออ
เนี่ยผมไม่มาโตที่ทะเลนะ
อ่า อ๋อ
มาโตทะเลอามาโตทะเล
อ่า อ่าถูกต้องก็เฮียแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อ่ะไต่เฉลยสิง
ทะเล
เฮ้ยขอขอแก้ตัวได้ไหมอ่ะ
คำว่าอะไร ไม่ได้สิงโตทะเลผิดครับผม
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
คนต่อไปเชิญครับตอนนี้นะครับก็ทางหน่วยกู้ภัยก็ได้ออกเรือไป โอ้ย เหี้ย
ท่วมไงพูดว่ากูว่าน้ำท่วมไง
เอ้ย ว้ายว้าย ไอ้เขาหวัดดี คำแรกดูใครครับ
ดูพี่เดย์ได้นะครับ
ครับผม <laughs> ดูแววตา แววตาแบบสิ้นหวังสุดๆอ่ะ
สิ้นหวังว่ะ
นี่ก็มาโต
ดูใครนะ
พี่เดย์ครับ
เชิญหนึ่งสองสามเปิดครับคำพี่เดย์ เห็นไหมครับ เห็นยังเห็นยัง
ขออีกที เห็นแล้วครับพี่
เห็นยัง
เห็นแล้ว
แน่ใจเปล่าดูอีกทีได้นะ
สัตว์พอแล้ว ไอ้จมูก
ลูกเอาพอโอเคพอต่อไปดูใครครับ
พี่ต่ายครับ
พี่ไตนะครับ เรียบตัวเรียบโอเคเต็มตัวเปิด เห็นไหม
เห็นครับเห็นครับ
เห็นยัง
เห็นแล้วพี่
แน่ใจ
แน่
โอเค
แล้วมึงบอกว่าแน่ใจ
เปล่า ชัวร์เปล่า
ชัวร์ชัวร์
แน่นะ อ่าอ่า
อุ้ยอุ้ย
อ่ามึงว่ามึงว่าไอ้กระดาษเนี้ยพิมพ์ฟอนต์อะไร เคยเคยเล่น
เห็นแล้ว
Microsoft Word ป่ะ
อ่า
พิมพ์ฟอนต์อะไร
น่าจะทีเอสถาบันพี่
ชัวร์ป่ะดูให้ดูอีกทีชัวร์ไหม
ใช่
ชัวร์นะ โอเคโอเค
โอ้ย
เป็นไร
อย่าหนาว
ผีเข้าผีเข้า
สายโล
สายโลโอเคต่อไปดูใครคนสุดท้าย
ดูพี่เฟรมครับ
โอ้ยเนี่ย
ดูพี่เฟรมนะครับอ่ามายืนก่อนพร้อมเปิดเห็นไหมครับ
เห็นเปล่าก็ไม่ดี
เห็นไหมเห็นยัง
เห็นแล้วพี่
อ่าโอเค
ชัดไหม
โอเคชัดไหม
เหมือนจมน้ำเลยเนี่ย
เออ
อ่าโอเค มึงก็ถอดออกเต้
ไม่โคตรเปลืองเลยเนี่ย
โอเคได้สามคำคำว่าอะไรบ้าง
โลสายตี
ตอบครับ
โรตีสายไหม
โรตีสายไหมหรือเปล่าครับแต่คำนี้เป็นคำว่าไหมโรตีสายไหมถูกต้องครับ
เฮ้ยถ้าเป็นพี่นะพี่แบบโรตีสายฮาก็ได้เลยเว้ย
โรตีสายฮาเออนะ
เออ
โรตีสายสิญจน์เงี้ยเออไม่น่ามาโตทะเล
มาโตทะเลอามาโตทะเล
อ่า อ่าดูใครคนแรก
ข้าวครับพี่ข้าว
น้องข้าวนะครับโอเคเติมน้ำครับ
โอ้โหดูข้าว
เติมตามมา น้องข้าวคนแรกนะครับ
เหยียบหัวเขาล่ะ
โอเค เตรียมเปิด
อ่าเห็น
เฮ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้สำลักก่อน
ครับ เห็น
เห็นยัง
เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่าโอเคคนที่สองดูใครครับ
ไต่ครับไต่ไต่
โอเคเปิด เห็นยัง
อ๋อเห็นแล้วครับ
อ่าโอเค
เดี๋ยวนะขอขอขอดูอีกรอบขอดูอีกรอบ
อ่าได้ได้ได้
อ๋อโอเคครับเห็นละชัดเจนชัดเจนชัวร์ชัวร์ชัวร์
ชัวร์นะ ชัวร์ได้คำว่าอะไรเมื่อกี้คำว่าอะไร
ไม่ไม่แน่ใจมันมันลังเลอยู่
อ่ะให้ดูอีกรอบได้ครับ คำว่าอะไรครับปิดเปิด
เฮ้ยมัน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 ไม่เห็น
ปิดเปิดเปิด
มันปิดมันปิด
เปิดเปิดเออ
อ๋อโอเคครับโอเคโอเคโอ
อ่าอะไร โอเค
เคครับ
โอเค คนสุดท้ายดูใครครับ
ดูน้องโฟครับดูน้องโฟ
อ่าน้องโฟกนะครับโอเคเติมน้ำครับ
ว้าย
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
คนสุดท้ายคำว่าอะไรดูครับเปิด เห็นไหม
อ๋อโอเคครับเห็นละ
อ่าโอเคโอเคชัวร์ไหม
ครับชัวร์ครับชัวร์ชัวร์
อ่าโอเคโอเคอ่ะดูคนสุดท้าย
เฮ้ยดูแล้วดูครบแล้วนี่
อ่ะ
ดูครบแล้ว
เฮ้ยเอ้ยครบแล้วไม่ต้องครบแล้วครบแล้ว
ดูครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้วไม่ได้ไม่ได้เออลืมไปลืมจับ
เอ้ย โอ้ย
จับ
แพะ
จับแพะชน
ชน อ่า
ตอบว่า
จับแพะชนแกะ
จับแพะชนแกะถูกต้องครับ รับรางวัลไปครับคนแรกดูใครครับ
พี่เฟรมเลย พี่เฟรมเลย
ดูพี่เฟรม โอเคครับเปิดครับ ดูได้เลยครับ เห็นยังครับ
ยังครับ
เห็นยัง เจอหรือยัง
ยังไงพี่
อ่า เห็นไหมคำว่าอะไร
ยังเพราะมันติดพุงลืมข้าวแมวพุง
อ่าเติมน้ำครับ
ลืมข้าวแมวพุง ลืมข้าวแมวพุง
ดูหน้านิดนึงดูหน้านิดนึงอ่า
อ่ารอบนี้รอบรอบนี้ผมข้าวแมวพุงละ
อ่าให้ดูอีกรอบนะครับตั้งใจดูดีๆและจำให้ได้นะครับหนึ่งสองสาม
ครับผม ครับ
ไอ้เหี้ย
เห็นยังคำว่าอะไร
ไอ้เหี้ยไอ้กูหู
อ่าเจอแล้วคำว่ากะ
อ่าโอเค
อ่า
ได้แล้วนะครับคนที่สองดูใครครับ
เจอแล้ว อ่า พี่เดย์ดีกว่าดูพี่เดย์ดูพี่เดย์
เฮ้ย เฮ้ยเราไม่มีอะไรต่อกันนี่เหรอ
พี่เดย์ดีกว่าพี่เดย์ดีกว่า มีเอ้า
เดี๋ยวมึงถือน้ำแข็งมาชนใส่หน้ากูทำไม โอ้ย
คำแรกได้อะไรมาครับ
ได้กะครับได้กะ
กะนะครับอ่ะคำที่สองเชิญดูครับคำที่สอง
ครับผม
เดี๋ยวกูเปิด
เปิดครับเปิดดูแลวจำดีๆนะครับเห็นยัง
เห็นยังไงไต
เห็นยัง
ยังไงพี่
อ่ะ
เอ้ยไอ้เหี้ยเห็นยัง
งั้นก็ดูดีๆครับมันติดพุงใช่ไหม
เอาเห็นยาว
เห็นแล้วครับ
อ่าโอเคได้คำว่าอะไรครับ
อ่า ลา
ลาคำแรกอะไร
โอ้ ไอ้สัตว์กูจะได้โอ้ย
คนสุดท้ายครับดูใครครับ
อืม เอาโฟกเดี๋ยวโฟกเดี๋ยว
ไอ้โฟกนะฮะพร้อมนะ
แม่ ครับ
เปิดครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหยุดก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไปดึงไป
คนตอบอ่ะ
เฮ้ย
พี่พี่ครับ
พี่พี่พี่ ทำอะไรพี่
พี่ออกมาจากป่าแล้วเหรอครับพี่ พี่ออกจากป่าแล้วเหรอครับ
คิดว่าพี่จะหายไปแล้ว
เออ
เอออย่าล้างขาเลยก่อนอย่าไปโคตรครู
อ้าว
โอ้ยเขาถ่ายกงถ่ายคลิปบางทีนั่งสบายในห้องแอร์
วันนั้นไปรายการเขามึงยังเดินขึ้นเขาวังอยู่เลย โอเคดูได้ครับเริ่ม
ต้า พี่ต้าพี่เฟรมเป็นไรไม่รู้พี่
ฮะ
เฮ้ยของขึ้นเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาน้ำมนต์ราด
เป็นไรพี่เป็นไรเป็นไรพี่เป็นไรเป็นไรพี่เป็นไรเป็นไร
เห็นเข้ามึงแล้วกูนึกถึงแบบตอนกูอาบฮะ
อันนี้พี่แจกตังค์ด้วยป่ะ
ครับพี่พี่
อยากได้ตังค์ไหมอ่ะ
เออ
แจกเท่าไหร่พี่แจกเท่าไหร่
สองร้อยสองร้อยสองร้อย ขอให้ขายเวิร์กพอยต์ได้เร็วๆนะพี่ น้ำครับ
เติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำก่อนนะพี่
ครับพี่ ครับพี่ โอ้โอ้ เติมนี่บนนี้พี่บนนี้นี่บนถ้วยบนถ้วย เติมยังอ่า
เรียบร้อยครับ
แตกกันนะเว้ย
คำดูดิคำดูดิน้ำเต็มยัง
ว้า
ไม่เอามือเอามือคำน้ำเต็มไหมเออน้ำเต็มไหม
ไม่อันนี้ไม่ต้องเอามา
เต็มไหมเนี่ยวันนี้
ใส่เรียบร้อยแล้ว
พวกพี่ถ่ายกันนานด้วย
เฮ้ย เทเอาเหยือกอะเทลงเลยไม่ต้องกองมือ
เห็นยัง ดูดีๆคนสุดท้ายแล้วนะได้คำว่าอะไร คำว่า
ทำไมเอาบุ้งขึ้นเนี่ย
คำว่า
ไม่ทำเอาบุ้ง
เห็นไหมมองเห็นไหม
มันดูยากอะเหมือนแบบเขาป้ายไม่ไม่ไม่ตรงด้วยแหละผมพี่ก็เห็นใช่ไหมผมแค่เหมือนคุมแล้วไม่เห็นนะ
อ่า หมกเปลี่ยนคนไหม
เดี๋ยวเลยเมื่อกี้เปลี่ยนครับเปลี่ยน
อ่าอ่า
ยากอะ
อ่านอนครับ เปิดแล้วครับดูได้ครับ
อ่า
เห็นยังครับเห็นยังเห็นยัง
ยังไงพี่
โอ๊ยน้ำเข้าหู
เอาอะไรของเขาเนี่ยครับผมกำลังจะเห็นแล้วเมื่อกี้กำลังจะเห็นแล้ว
แป๊บหนึ่งฮะน้ำเข้าหู เห็นยังฮะ
อุ้ย
เอา
มึงเห็นยังเนี่ย
เห็นแล้วก็เมื่อกี้มัน
เห็นเห็นนานยัง
ฮะ
เห็นนานยัง
นานแล้ว
ตั้งแต่
อุ้ย
ตั้งแต่ยังไม่ก้มเลยเหรอ
เห็นแล้ว
เอาเหรออ่าโอเคในอ่าได้คำว่าอะไรบ้าง
คำว่าในครับคำว่าในคำว่าในเออ กะอะไรกะลาใน
อ่าสี่พยางค์ตอบว่า กะลาใน
เอ้ย กะลาใน
กะลาใน
เยอะเยอะเยอะคำเยอะวะคิดแรกคิดว่าเออกะลามะพร้าวแม่งไม่ใช่ด้วยไม่ใช่แล้วมะ
อ่า ไม่ใช่ เจอมะเจอพร้าว
มะพร้าวเออ
มาเจออะไร
ในใน
อ่า อ่า
เฮียฉีกจัดในกะลา ในกะลา
คำที่สี่ที่หาอยู่เนี่ยมันอาจเป็นคำแรกก็ได้
อืม
อะไรเอ่ยในกะลา
ที่ในกะลาที่ในกะลา
เออตามเอา
ก็อาจจะเป็นไปได้
ที่เธอทำท่าเลยเมื่อกี้
เออ
ยองยองเมื่อกี้เหมือนตัวอะไร
กบในกะลา
คุ้นไหมคำนี้
กบในกะลาไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ยิน
เปิดเฉลย
กบ
ถูกต้อง
กบเออ
เออ
เนี่ยไม่เคยได้ยินไง
โอ้โหเล่นฟ้ามืดเลย
เนี่ยไม่เคยได้ยินจริงไม่เคยได้ยินเลย
ไอ้ฟ้ามืดเลยไหนเลย
อ่ะเดี๋ยวขอแถมรอบสุดท้าย
อ่ะ
อ่า
เอาไปแบ่งกัน
อ่า
รอบนี้ตอบถูกเอาไปเลยห้าร้อยแบ่งกัน
อ่า
เดี๋ยวให้ข้าวเล่นทุกคนนอนรอเลยครับ
อ่า ข้าฉลาดสุด
รอบแจ็คพอตอันนี้ช่วยกันนะครับคนแรกจะดูคำของใครครับ
พี่เฟรม
อ่าพี่เฟรมคำแรกอ่าอ่าโอเคเติมน้ำดูครับ เห็นไหมครับ
อะไรอ่ะ
เห็นไหมครับ
มันไม่เห็นไม่ชัดอะพี่
ดูเลยดิ
เห็นยังเห็นยังเห็นยัง เห็นยัง
เห็นแล้ว
อ่าโอเคได้คำว่าอะไร
กลาง
โอเคต่อไปคำที่สองครับดูใครครับ
ดูไต
อ่าโอเคอ่า ไปไหนไปไหน
เดี๋ยว
โดนข้าวเหรอขอโทษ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 
โดนพี่โดนโดนโดน อุ้ย
กลางอะไร
อุ้ยขอโทษกลาง
มามาเดี๋ยวกลับพลิกให้เดี๋ยวพลิกให้ เฮ้ย
สั้น
อ่าได้สองคำอะไร
กลางสั้น
อ่าคนสุดท้ายดูใคร
พี่โฟกน่าจะได้คำดี
เออเฮ้ยเหมือนพี่เดย์ส่งซิกว่าคำดีที่พี่
มึงไง กูตกติ๊กเหี้ยอะไร ตาก็ตาก็
เมื่อกี้
แต่พี่เดย์เป็นผู้ใหญ่น่าจะเชื่อถือได้น่าจะได้คำดีๆนะหนูว่า
อ่าเอาไง
เฮ้ย
เอาเอาพี่เดย์ดีกว่าพี่เดย์
เอาชิบหายแล้ว เปิดแล้วนะ
เปิดครับ
เปิดเลย พี่เดย์หุบปากพี่เดย์หุบปาก
เป็นใครมาสั่งมาสอนฉัน
อุ้ยแรงจังอะ
ไม่ใช่ เห็นไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่าโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่าโอเคครบแล้ว
เออ เข้าตา
มามา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่ะได้คำว่าอะไรบ้าง
กลาง สั้น
ดูใหม่ดูใหม่
ขา กลางสั้นขา
กลางสั้นขาครับ
กลางสั้นขา กลางสั้นขา
บุยโคตรง่ายอ่ะ
ขา
อ่า
ขาสั้น
อ่า
กลางขา
กลางสั้นขา
ควาย ควายเผือก
กลางขา
เฮ้ย หนักกว่ากบ
คันปากว่ะ
กบกูอีก
เลยเฟรมมาตายแล้วน่ะสั่นแล้วน่ะ
อันนี้ไม่ใช่คำไทยด้วย
กลางสั้นขาไก่
ไป
ไก่
อ่าตอบครับ
ห้าร้อยเฮ้ย
ห้าร้อยคิดดีๆโอ้ย
กลางสั้นขา กลางแขน
โอ้ย
แล้วขามาจาก
โอ้
ใจเย็นเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ขาสั้นกลางเอ้ยขาไก่เอ้ย
หรือจะปรึกษาโตในโตในทะเล
ที่ใส่อยู่อ่ะเออ
เฮ้ย
อ๋อ
ไม่ได้นะครับ
กางเกงขาสั้น
ไม่ได้ครับฟาวแล้วครับ
มันคันปากแทนน่ะคันปากแทนน่ะผมมันนานเหลือเกินโถ่เอ้ย
ฟาวแล้วครับ ฟาวแล้วครับ
มันไม่มีในหัวมึงเลยเหรอกางเกงขาสั้นเนี่ยมันไม่มีในหัวมึงเลย
ถ้าถ้าพี่เด
กลางก็มาแล้วขาสั้นกลางกลางไก่กลาง กลางแขน
ถ้าพี่เด
คำสุดท้ายนี่ครับ เก่ง
เกง
เออ
กางเกงขาสั้นนะครับผม
โหถ้าหนูชอบพี่ฟุกหนูได้แล้วเนี่ย
ตอบว่า
กางเกงขาสั้น
โอเค ให้ก็ได้ เห็นในความพยายามโอเคกางเกงขาสั้นถูกต้องเออ
เอ้ ย
เดี๋ยวเอาไปแบ่งกันโอเค จบแล้วเดี๋ยวจบคลิป
โอเค
นะ
อ่า
เดี๋ยว เอาเงินรางวัลให้ ตอนนี้เดี๋ยวแบงค์เลอะ
หยิบเลยเดี๋ยวไปล้าง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างได้
แบงค์เปิดเปิดเขาไม่รับนะ
ล้างได้ ล้างล้างได้ก็ล้างไง
รับ ล้างได้
ล้างแล้วเอาใจเปล่า
เอางี้เดี๋ยว โอเคแต่เราจะไปแจกหน้าเซเว่นไปตามมาหน้าเซ
อุ้ยทำไมมีแค่นี้
กูอาบน้ำก่อนดิ
เว่น กติกาอาบน้ำอด ไปหน้าเซเว่น มา มึงไปจริงเหรอเนี่ย มึงร้อนเงินอะไรขนาด
กูมาตามมึงเนี่ย
อ่ะโอเคโอเคโอเคครับก็จบแล้วครับคลิปนี้นะฝากชมฝากแชร์ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวพวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไปไปอาบน้ำก่อนคัรับผมอาบ
สวัสดีคร บ
ท่านผู้ว่าจะให้ไปลอกท่อที่ไหนครับ
น้ำก่อน
สวัสดีครับวันนี้ผมผู้ว่าก็พาทางนักโทษช่วยกันลอกท่อ
ครับ ผมจะเป็นคนดีนะครับพี่
ก็เหมือน
ครับครับ